สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Cookie Wifey ทุกคนมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามี item เด็ดนั่นก็คือห้องน้ำพกพานั่นเองค่ะ คือเนื่องจากว่าครั้งที่แล้วใช่ไหมที่ทำไปเพื่อนๆเข้าไปดูคลิปแล้วก็บอกว่าเฮ้ยกุ๊กกี้แกไม่ได้ฉี่จริงๆนี่หว่าเฮ้ยกุ๊กกี้อยากเห็นกุ๊กกี้ฉี่จริงๆอ่ะฉันก็เลยแบบเฮ้ยแล้วทำไมฉันไม่ฉี่จริงๆวะในเมื่อฉันเป็นคนแบบว่าบอกว่าวิธีการใช้มันทำยังไง เพราะฉะนั้นอะวันนี้ค่ะ เราจะมาทดลองการใช้ห้องน้ำพกพาแบบจริง ๆ แล้วก็ฉี่จริง ๆ ไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ห้องน้ำพกพา by l i b l u ดับเบิลยู ซี Plus นะคะ เปิดกล่องออกมานะคะ มีทั้งหมด ห้า อันนะคะ แล้วก็มีทิชชู่ให้ด้วยเป็นห้องน้ำพกพานะคะ ซึ่งใครที่เหมาะกับห้องน้ำพกพาบ้างคะ ก็คือผู้หญิงที่ต้องขับรถระยะทางไกล แล้วก็คือบางครั้งอาจจะปวดฉี่บางครั้งดึกแล้วไม่อยากลงไปห้องน้ำตามปั๊มหรืออะไร whatever blah blah ควรจะมีพกติดเอาไว้ในรถนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะจะโชว์ให้ดูว่าฉี่ในรถเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันหกเลอะเทอะหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปฉี่ในรถเนี่ยนะคะ เราจะต้องแปลงร่างก่อน ทาดานั่นก็คือเสื้อคลุมกันฝนนั่นเองค่ะทำไมต้องมีเสื้อคลุมกันฝนคือ ถ้าอยู่ดีเราฉี่ในรถแบบโดยใช้ห้องน้ำพกพา มันก็จะแบบเฮ้ยเราว่าแบบรู้สึกว่าคนข้างนอกจะมองมาเห็นเราหรือเปล่าเราก็ต้องมีเสื้อกันฝนคลุมเอาไว้นั่นเองค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ตอนนี้รถของเราพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะฉี่ในรถให้ดูนะคะ ตะกี้ลืมบอกไปนะว่าในถุงเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงอะเดี๋ยวจะแกะให้ดู นี่นะคะคือห่อห้องน้ำพกพานั่นเองนะคะ คือตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่เราทาบกับ อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วมันก็จะมีซิปล็อกนะคะ แล้วก็แกะซิปล็อกมาปึ้งอย่างนี้ได้นะคะ คือข้างในมันก็จะมีตัวที่แบบทำให้ปัสสาวะของเราเนี่ยมันกลายเป็นเจลใช่ไหมเพราะว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราจะมาห้อยถือแบบถุงปัสสาวะตองแต่งตองแต่งอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม แล้วก็มีอันนี้มาให้ด้วยนะคะ เป็น Neoplast นะคะ เป็นแบบที่เช็ดแอลกอฮอล์อย่างนี้ แล้วก็จะบอกกันว่าเก็บได้ ห้า ปีนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเก็บได้ ห้า ปีนี่หมายถึงคืออันที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ ที่เก็บได้ ห้า ปี แล้วก็จุได้ถึง หนึ่งพัน มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ ไปตามไปดูกันเลยแต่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 ตอนนี้ยังไม่ปวดฉี่เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงขอไปดื่มน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวจะปวดฉี่แล้วเดี๋ยวฉี่ให้ดูในรถนี้
สาวเดินผ่านมา ก็เลยพูดว่าเฮ้
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะปวดฉี่แล้วแล้วเดี๋ยวเราตรงนี้เราทำการจัดพื้นที่เอาไว้สำหรับ ใช้ห้องน้ำพกพาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็คือต้องติดซิปเสื้อตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ อ่าตามนี้นะคะ ห้องน้ำพกพามาเลยค่ะ อันนี้จะทำการทดลองแบบจริง ๆ เลยนะ ก็คือเราสมมติว่าเราอยู่ในรถแล้ว เราก็ต้องแบบว่าเฮ้ยต้องมานั่งข้างหลังแหละประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองดู อย่างแรกที่ต้องทำก็คืออาจจะแบบ ปลดออกมานิดนึงก่อน แล้วก็ คือตรงเนี้ยมันจะมีแขนโผล่ออกมาใช่ไหมแล้วก็เอาแขนหดเข้าไป เอาแขนหดเข้าไป ห้องน้ำพกพาเนี่ยแกะก่อนนะทุกคน แกะปุ๊บตรงนี้ก่อนนะ ให้มันแบบให้เราสามารถฉี่เข้าไปได้อย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็แขนเข้าไป แล้วก็เอานี้เข้าไปนะคะ
เราก็ถอดกางเกงนะคะ มาดูสิว่ามันจะง่ายแค่ไหนนะคะสำหรับผู้หญิงที่ปวดฉี่ในรถ
เป็นคนเลียวครับ
โอเคตอนนี้กางเกงได้ออกมาแล้ว My god โอเค
ถ้ามันไม่เปิดนี่ฉี่ไม่ออกเลยเนี่ย แล้วเราก็แบบอาจจะต้องแบบอย่างนี้นิดนึง แล้วก็ทาบลงไปนะ โอเค ได้แล้วค่ะทุกคนฉี่ออกแล้วค่ะ เย้ อ่าพอฉี่เสร็จใช่ไหม เราก็ปิดซิปล็อกก่อนนะปิดซิปล็อกก่อนเอาออกมาก่อนนะ โอเคทุกคนคืออย่าลืมหยิบทิชชู่ออกมาด้วยนะทุกคนแล้วก็สอดเข้าไปแล้วก็แบบทำการเช็ดเช็ดเช็ดนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะอ่าโอเคได้ทาดาเสร็จแล้วค่ะทุกคนถามว่าสะดวกไหมสะดวกมากจริงๆนะคะคือสำหรับใครที่แบบปวดฉี่มากๆแล้วทนไม่ไหวอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วตรงเนี้ยมันก็กลายเป็นเจลในทันทีนะคะมันจะสีเหลืองๆหน่อยนะคะทุกคนแล้วก็มันจะมีซิปล็อกกรึบตรงนี้เพราะฉะนั้นมันไม่ออกมาแน่นอนค่ะตามนี้แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้ถึงประมาณสักสามครั้งอะไรอย่างงี้นะคะถ้าถามว่าสะดวกไหม leak ไหมเลอะไหมทุกอย่าง smooth หมดเลยค่ะทุกคนแล้วก็จะบอกว่าเขามีถุงพลาสติกที่เอาไว้ใส่เจ้าห้องน้ำพกพาเนี่ยเอาไว้ใส่แล้วก็ทิ้งในห้องน้ำได้นะคะทุกคนถามว่า item นี้ควรมีไหมควรจะมีมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะต้องพกติดเอาไว้ในรถค่ะมาที่จะพกเอาไว้ในรถเลยค่ะทุกคนหลังจากที่ดูคลิปของกี้ชีไปแล้วนะคะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Cookie Wifey คอมมาด้วยนะคะแล้วก็จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยห้องน้ำพกพาเนี่ยทุกคนควรจะมีนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเพราะว่าเวลากลั้นฉี่นานๆเนี่ยสามารถทำให้กระเพาะปัสสาวะอักเสบได้นะคะทุกคนควรจะมีพกไว้ในรถนะคะแล้วก็จะต้องมีถ้าให้ดีนะคะจะต้องมีเสื้อคลุมกันฝนกันแดดกันลมเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็จะบอกว่าช่วง giveaway นี้นะคะใครที่ดูคลิปของกี้นะคะ Cookie Wifey คอมมาเนี่ยนะคะแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยชอบอยากได้ของกี้มีของมาแจกนะคะคือหนึ่งผู้โชคดีเท่านั้นนะคะจะได้กรวยอนามัยนี้ไปเลยนะคะหนึ่งกล่องนะคะทุกคนกติกาง่ายมากเลยค่ะเพียงแค่คอมเมนต์มานะคะว่าคุณอยากจะได้กรวยอันนี้เพราะอะไรนะคะแล้วคุณมีปัญหาเกี่ยวกับการปัสสาวะยังไงบ้างนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็แคปหน้าจอมานะคะแล้วก็โพสต์ลง ไอ จี Instagram นะคะแล้วก็แท็กไว้ที่ Cookie Pavisa นะคะแล้วกี้จะสุ่มเลือกคอมเมนต์ที่กี้ชอบมากที่สุดรับไปเลยนะคะกรวยอนามัยนะคะหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสิบชิ้นนะคะทุกคนเดี๋ยวจะไปโชว์ให้ดูนะคะว่าเจ้ากรวยอนามัยนี้มันไม่รั่วไม่ leak ไม่ซึมยังไงนะคะไปดูเลยค่ะ โอเคค่ะตามที่กี้บอกนะคะว่ากี้จะแจกเจ้ากรวยอนามัยแต่ว่ากี้จะต้องพิสูจให้ทุกคนดูก่อนนะคะว่ามันไม่รั่วไม่ซึมไม่ leak จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นกี้จะมาลองกับตัวเองเลยนะคะที่โถส้วมแบบครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วคือโชว์กับสระว่ายน้ำใช่ไหมแต่รอบนี้คือเป็นโถส้วมเลยนะคะทุกคนก็คือกี้ทำการพับเจ้ากรวยอนามัยมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะเอากระดาษทิชชู่นะคะรองเอาไว้จะได้รู้ว่าเฮ้ยถ้ามัน leak จริงๆอ่ะมันจะเห็นเป็นสีเป็นสีสีส้มเนี่ยค่ะเมื่อกี้จะใช้สีส้มนะคะ อ่ะทำการรองไว้ก่อน อ่าคือด้านที่เราจะใช้เนี่ยคือด้านด้านนี้นะคะด้านที่มันอ้าออกมากว้างกว่าอ่า โอเค เรียบร้อยค่ะดูนะคะว่ามันไม่ลีกไม่รั่วไม่ซึมจริงๆนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงสามารถพกไปใช้ได้ตามห้องน้ำสาธารณะค่ะ เป็น item ที่รู้สึกว่ามันเด็ดจริงๆ มีประโยชน์จริงๆ โดยเฉพาะกับผู้หญิงนะคะ เพราะเราก็ไม่อยากจะแบบได้รับเชื้อโรคจากการที่ต้องเข้าห้องน้ำสาธารณะนะคะทุกคน ทาดา
มาดูกันเลยค่ะว่ามันไม่รั่วจริงๆนะคะ นี่ค่ะเห็นไหม ไม่รั่วจริงๆนะคะทุกคนตามนี้ค่ะก็เดี๋ยวตามกติกาที่บอกไปนะคะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ดูด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ